หัว
โอ้โห
นิ่งจัด
นิ่งจัดนะลีออนคิวแล้วจะเอาอีกหนึ่ง
ฟอลโล่ทานเฟอร์มาได้ 2
โอ้โห
เรียบร้อย
เลยลีออนคิว 100% ครับผมตัวนี้
จะเอา
ลืมตรงไหนก็โดนอ่ะผมบอกเลย
ตกไหม
เอาแล้วขึ้นมา
แล้วเจอ
เรียบร้อยเพชรเด็ดเอาไปหนึ่งมิเตอร์ออยยังไง
โอ้ยเพชร
ไม่ได้ 2
เพชรเด็ดเอาไปสอง โอ้แล้วใกล้ๆมีอีกหนึ่งคนครับผมโนด้ามาแล้วเรียบร้อยฮะเซอร์คัส16เต็ม
โอ้ยแล้ว
หมูเดียว
มูฟเดียวเสียน็อกดาวไปแล้วเจเอ้ยดิฟใส่
คอมโบเม เฮ้ยดิฟมา แล้วเรียบร้อยโอ้โหดาวครับผมแล้วจังหวะนี้ไหลลงไปไหลลึกเกิน
โอ้ยเฮ้ยดิฟไฟ
ไหลลึกเกินเลยป้าย โอ้
โอ้
เอาครับ
โหแล้วขึ้นมานี่ไง
โหนี่ไงเป็นเด็ด
2-1 ครับผม
พีครับสเปนดอกนี้ลีออนคิวฮะนึกว่าบอลนนเหลือเชื่อครับ
โอ้โหแล้วโอ้ย โอ้โห
เหมือนกันนะเช็คซิ่งโอ้ใครไม่ซิ่งไอเช็คซิ่งแล้วเป็ดเด็ดซ้ำเจ้าแมนจากเกมไป
สองลูก
โอ้ตรงนี้เช็คซิ่งกับลีออนคิวครับผมคอมโบส่งราฟลินกับไนกี้ทูเคน็อกดาวน์
โอ้ยแล้วเนต เออเต็ม
อุ้ย
แล้วราฟลิน double knock ครับผมเต็มเท้าเลยหนึ่งเอ็กซ์เซียไม่ไหวครับผมเป็นเด็ดเทรดมาแล้วคนสุดท้ายเรียบร้อยไปได้จบอันดับที่10แต่เกมนี้มีคิวออกไป
อุ้ย อีกหนึ่งครับผม
เช็คซิ่งปั๊มเดินขึ้นมาแต่ไม่น่าไหวสวนก็มาหนึ่งเฮ้ย
โอ้ เรียบร้อย
โอ้เหลือเชื่อดูเคซี่ช็อตนี้เก็บ2เลยครับ
เกือบ
โอ้ย
โอ้ย
บีบมาเรื่อยๆครับบีบมาเรื่อยๆเจคอบปั๊มยาเสร็จปุ๊บต้องไฟต่อเลยแล้วเรียบร้อ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ย
เมจิกอี
Magic
Magic Esport
สปอร์ตครับ
Esport โอ้เก็บไก่เกมแรกของวันนี้ไปครับผม
ยาวแต่ว่า
แล้ว
โอ
โดนอยู่ดีอุ้ย
นี่ไง้โอ้โห
ย
เนตทิ้งไว้รอเลยฮะ
คำนวณเวลาหน่วงไว้แล้วก็เก็บ
โอ้
เฮ้ยเลอะเน็ต
ไปครับแล้วจะได้เพิ่มอีกหนึ่งไหมได้เพิ่มอีกหนึ่ง
เฮ้ยเป็นแจน
โอ้ย
ด้วยครับผมเหมือนกัน
มาจากเช็คซิ่งนะแล้วสเปรย์ลากมามีตะโมอยู่แห่สวนกลับมาเจ็บเหมือนกันที่คิวนี้ยังไง
เอ้า
หวานเจี๊ยบ
ลีออนคิวครับ
หวานเจี๊ยบเลยครับ